สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากหนังสือที่ผมว่าน่าสนใจมากเล่มหนึ่งนะครับ คู่มือคนกล้าที่จะให้อภัยของครูธรรม วงษ์แสงทอง เราจะมาลองดูกันว่าแก่นสำคัญของการให้อภัยเนี่ยทั้งในมุมจิตวิทยาและก็พุทธศาสนาที่แบบ เน้นเอาไปใช้ได้จริงให้ชีวิตเราดีขึ้น มีความสุขขึ้น คืออะไรกันแน่ โดยอิงจากเล่มนี้เลย ซึ่งผสมผสานดีมากครับ ทั้งทฤษฎีทั้งประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเองเลย
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ผู้เขียนเน้นย้ำเลยนะคะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะเข้าใจจริง ๆ ต้องลงมือทำมันเหมือนเออเหมือนเราอ่านคู่มือว่ายน้ำอย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ ต้องลงสระจริง ๆ ถึงจะว่ายเป็น การให้อภัยก็อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ
การลงมือปฏิบัติ
อืม น่าสนใจค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น อยากชวนคุยเรื่องความหมายมันก่อนนิดนึงครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคำว่าการให้อภัย จริง ๆ แล้วมันมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ เพราะบางทีคนก็สับสนนะ ว่าต้องลืมเลยไหม หรือต้องยอมรับสิ่งที่เขาทำผิดกับเรา
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาที่หนังสืออธิบายอะนะคะ มันเป็นกระบวนการที่เรา เอ่อตั้งใจ ตั้งใจที่จะปลดปล่อยความรู้สึกขุ่นเคืองความโกรธ หรือดับความคิดอยากจะแก้แค้นต่อคนที่ทำร้ายเรา ไม่ได้แปลว่าเราโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าความผิดนั้นหายไปไม่ใช่เลย แต่มันคือการตัดสินใจที่จะไม่ผูกตัวเองไว้กับอารมณ์เจ็บปวดพวกนั้นแล้ว เพื่อที่เราจะได้เอ่อเดินต่อไปข้างหน้าได้ ส่วนในทางพุทธศาสนาก็จะมองลึกไปอีกค่ะ คือการปลดปล่อยตัวเองจากจากความทุกข์ที่มันเกิด เพราะเราไปยึดติดกับอารมณ์ลบๆพวกนั้น แล้วก็เป็นการฝึกเมตตาด้วยค่ะ คือมีความปรารถนาดีไม่ใช่แค่ให้คนอื่นนะ ให้ตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่ามันไม่ใช่การยอมรับสิ่งที่ผิด แต่เป็นการปล่อยตัวเราเอง ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับ ว่าแล้วทำไมทำไมการปล่อยตัวเองด้วยการให้อภัยมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ ในเมื่อบางทีเราโกรธมันก็ดูสมเหตุสมผลนี่นะ
นั่นสิคะ ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ หนังสือชี้ให้เห็นเลยว่าการที่เราแบกความโกรธความแค้นไว้นานๆเนี่ย ผลเสียมันตกที่เราเต็มๆเลยค่ะ การให้อภัยมันเลยสำคัญ เพราะหนึ่งเลยช่วยลดความเครียดสะสมได้เยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยส่งผลต่อสุขภาพกายตรงๆเลยนะคะ มีงานวิจัยบางชิ้นก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องเออลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงโรคหัวใจบางอย่างด้วยซ้ำไปค่ะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ นอกจากนั้นก็แน่นอนว่าช่วยเรื่องสุขภาพจิต ฟื้นฟูใจเรา แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมันเอ่อมันดีขึ้นได้ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือมันเปิดประตูให้เราเติบโตจากข้างในอะค่ะ มีคำคมหนึ่งในเล่มที่แบบว่าโดนใจมาก เขาบอกว่าการให้อภัยคือการปล่อยนักโทษให้เป็นอิสระ และค้นพบว่านักโทษคนนั้นคือตัวเราเอง การแบกความโกรธไว้มันมันหนักที่เราเองจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ประโยคที่ว่านักโทษคือตัวเราเองนี่ ทรงพลังจริง ๆ นะครับ ฟังแล้วเปลี่ยนมุมมองเลย ว่าจริง ๆ เราไม่ได้ทำเพื่อใครเลย แต่ทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองล้วนๆ แล้วก็ที่น่าทึ่งคือมันส่งผลถึงสุขภาพกายได้ขนาดนี้ด้วยเอ่อและถ้าสมมติว่าเราอยากจะเริ่มฝึกฝนล่ะครับ การปลดปล่อยที่ว่าเนี่ย ในหนังสือพอจะมีแนวทางไหมครับ เพราะฟังดูอืมเหมือนจะพูดง่ายแต่ทำจริงคงไม่ง่ายเท่าไหร่
แน่นอนค่ะว่ามันเป็นกระบวนการต้องใช้เวลาไม่ใช่แบบกดปุ่มแล้วให้อภัยได้เลย หนังสือก็แนะนำแนวทางเริ่มต้นไว้น่าสนใจหลายข้อเลยค่ะ หนึ่งคือต้องยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้ชัดๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นโกรธเสียใจเจ็บปวดรู้สึกอะไรอยู่อย่าไปกดมันไว้ค่ะ สอง ลองพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย หรือบริบทแวดล้อมที่ทำให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้น อันนี้ไม่ได้แปลว่าต้องเห็นด้วยกับเขานะคะ แต่เพื่อให้เราลดความยึดติดกับมุมของเราอย่างเดียวนะคะ สาม คือฝึกการปล่อยวาง ซึ่งก็มีหลายวิธีอย่างเช่นทำสมาธิฝึกสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง หรือแม้แต่การเขียนระบายความรู้สึกออกมาก็ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ข้อ สี่ ที่สำคัญมากๆเหมือนกันก็คือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่จริง ๆ ว่าเราจะให้อภัย และอย่าลืมเด็ดขาดคือการให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ การยอมรับว่าเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งผิดพลาดได้ พลาดพลั้งได้ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆของกระบวนการเลยค่ะ
การให้อภัยตัวเอง อืม น่าสนใจมากครับ หลายทีเราอาจจะใจร้ายกับตัวเองมากกว่าคนอื่นอีกเนาะ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบทั้งของตัวเองของคนอื่น ดูจะเป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แล้วหนังสือยังเชื่อมโยงไปถึงหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่เอามาใช้ได้จริงเนี่ยนะคะ อย่างเมตตา คือการมีความปรารถนาดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่ต่อคนอื่นนะ ต่อตัวเองด้วยทำให้ใจเรามันมันอ่อนโยนลง แล้วก็อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง มองเห็นอะไรตามจริง ไม่ปล่อยให้ความรักความชัง ความโกรธมันมาเอ่อครอบงำเราจนเสียสมดุลนะคะ หลักธรรมพวกนี้เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยประคองใจเราในกระบวนการที่ที่อาจจะยากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆ ลอยๆ
ครับครับ ซึ่งผู้เขียนเองก็เอ่อถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงที่หนักหน่วงของท่านเลยใช่ไหมครับ ที่เคยผ่านความยากลำบากมาเยอะมากๆตั้งแต่เด็ก แต่ก็ใช้หลักการพวกนี้แหละ โดยเฉพาะการเข้าใจกฎธรรมชาติอย่างเรื่องไตรลักษณ์มาปรับมุมมองตัวเอง จนก้าวข้ามความทุกข์เหล่านั้นมาได้ มันยิ่งทำให้เนื้อหามันมันมีน้ำหนักจับต้องได้มากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆว่า การให้อภัย การปรับมุมมองด้วยหลักธรรมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ทำได้จริง แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง ๆ โดยสรุปแล้วนะคะ การให้อภัยตามแนวทางในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็คือกระบวนการภายในที่ทรงพลังมากๆ เป็นเครื่องมือช่วยเยียวยาจิตใจเรา สร้างความสงบ แล้วก็นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ แต่ก็ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจ ความตั้งใจ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญคือต้องมีเมตตาต่อตัวเองมาก ๆ ในระหว่างทางด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห วันนี้ได้แง่คิดเยอะเลยครับ มีอีกประโยคนึงจากหนังสือที่ผมว่าเอ่อน่าสนใจปิดท้ายครับ เขาบอกว่าการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันช่วยขยายอนาคต มันทำให้ผมอืมเกิดคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า แล้ววันนี้เนี่ยมีก้าวเล็กๆ อะไรบ้างไหม ที่เราพอจะลองทำได้ เพื่อเริ่มปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างในใจเรา แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับอนาคตที่มันโปร่งสบายขึ้น มีความสุขมากขึ้นของตัวเราเอง